ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราขึ้นไปยังบันไดสู่สวรรค์ดีกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อุ๊ย อะไรเนี่ยพี่ดูดิ มันมีกระดาษอยู่
อะไรเหรอครับ
อะไรอะ
ตรงนี้อะ
ไหนอะด่านไหนอะ
นี่ไงข้างล่างอะข้างล่างสุด
มันเขียนว่าเก้าเก้าสี่แล้วก็เป็นบันไดก้นหอยอะไรไม่รู้
อ๋อแสดงว่าอาจจะเป็นรหัสเปล่า
อ่ะพี่ลองไปดูดิอะ
เรางั้นเดี๋ยวจำก่อนอะ
มันจำไว้นะเก้าสี่แล้วก็มีมีรูปบันไดก้นชี้ไปตรงก้นหอย
เก้าสี่ก้นหอย
หรือว่าต้องเดินขึ้นไปให้ครบเก้าสิบสี่ขั้น
โอ้โหแล้วข้างบนคือยาวมากเลยนะนี่เราวนมาประมาณแบบนาน
โอ้โหใคร
เก้าสี่นี่ไงมันมีเบอร์สามเบอร์สองด้วยเนี่ยเจ๊แป้ง
มากเนี่ยเพิ่งได้แค่ชั้นเดียว ใช่มันคือเลขชั้นน่ะ
ชั้นที่เก้าสิบสี่เหรอฉันจะอ้วกแล้วเนี่ย
เออฉันก็ฉันก็เริ่มมึนแล้วนะ
ชั้นที่ห้าเอ๊ะ
ฉันว่าเราขึ้นไปเรื่อยๆแหละด้านบนสุดน่าจะมีอะไรบอกอยู่
สติไม่ลดด้วยนะ
เอาแล้วแล้วแล้วมันเขียนว่าเก้าสิบสี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ขึ้นไปถึงเก้าสิบสี่เลยเหรอ
มันเขียนเก้าสี่แล้วก็ลูกศรชี้ไปตรงตรงบันไดอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมา
เก้าสิบสี่แล้วโดดลงมาเหรอ
ฮะ
ฮะถามจริงนี่เพิ่งชั้นสิบหกเองนะ
สามสิบห้าแล้ว
<laughs> อาจจะเป็นไปได้ก็ได้คนสร้างโลกตอนนี้
ฉันว่ามันฉันว่ามัน
คนสร้างโรคจิตเหรอ
หลอนประสาทอะ
ฉันว่าขึ้นไปอ่ะไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเวียนหัว
เก้าสิบสี่ชั้นอะ ห้าดิ
จริง
แต่มาไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ
เขาบอกว่าขึ้นไปแค่คนเดียวก็สามารถผ่านด่านไปได้แล้วใช่ปะ
<sighs>
งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นเองรอแป๊บ
<chuckles> ฉันเหนื่อยมากเลยฉันเหนื่อยมากเลย
สามสิบห้าแล้วครับทุกคน
ใช่
ทุกคนอยู่ชั้นอะไรกันเหรอ
สามห้าตาม
สามสิบสี่
หันหลังมาก็เห็นแล้วเนี่ย
โอเคเลย
ฉันกลัวฉันตกลงไปจังเลยอะ
สามสิบเจ็ดแค่ก็กลัวใช่เอ๊ะทำไมขึ้นมาเรื่อยๆมันมีเสียงแปลกๆวะ
เออมันมีเสียงหอกหอกหอกปะ
มันมีห่อแห่ห่อแห่ตั้งตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
สรุปชั้นด้านบนเดี๋ยวมีตัวอะไรวิ่ง <chuckles> วิ่งลงมาด้านล่างไปเนี่ยเสียงเหมือนหมาเห่าเลยอะ
Who like a dog oh
ฮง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 
โอเคขอพักสายตาแป๊บหนึ่งเออ
นะครับ
ฮ่ามีคนมีคนพัก
เวียนหัว
พักครึ่งเหรอ
สี่สิบสามแล้วครับ
สวัสดีครับต้องไปถึงชั้นเก้าสิบสี่
เฮ้ยเจอแล้วเก้าสิบสี่
ฮะ
ฮะ
สี่สิบสามแล้วก็เก้าสิบสี่เลย
เอางั้นฉันวิ่ง
ไปไปด้วยไปด้วย
ตอนนี้ฉันอยู่ที่สี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
สี่สิบสอง
ก็สี่แล้วไงอ่ะ
สี่สิบสาม
เนี่ย
สี่สิบสาม
แล้วมันยังไงต่อ
เฮ้ยเก้าสิบสี่จริงเอ่อถ้าเลขเก้าสิบสี่แล้วก็โดดเลยค่ะฮะถามจริง
ฮะ
งั้น
เอ็งอย่าบ้าข้าขึ้นมาตะไกล
ผม ผมลองเอง
กระโดดลงแล้วหนูเคยผ่านขนาดนี้
ผมลองเองผมลองเอง
เอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวดีๆ
พี่ไม้เอาจริงอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม้อย่าพึ่ง
พี่
โอ้
เดี๋ยวนะ
ไม้
สูงนี่นะ
พี่ไม้พี่ไม้ทุกคนรอตรงนี้ก่อนทุกคนรอนี่ก่อนเดี๋ยวหนูขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน
มันสี่มันสี่ห้า
หนูว่ากลัวว่ามันจะหลอกเราแบบว่าเฮ้ยทำให้ดีใจว่าเก้าสิบสี่หรือเปล่า
แต่มันชี้ลูกศรลงมาเลยนะ
โดดน้องบอกโดดลงเลยค่ะโดดค่ะโดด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 มีแต่คนบอกโดด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปถึงให้เก้าสิบสี่จริงๆก่อนได้ไหมล่ะพี่เดินมาครึ่งทางแล้วอะ
โอ้โห
พี่ต้องเดินไปเลยค่ะ แล้วหาประตู สรุปมันต้องทำยังไงอะ
เออ
แป๊บเดียวทุกคนขอร้องล่ะอย่าพึ่ง
โอเคยังยังยัง
ขอร้องได้ไหมหนูห้าสิบแล้วหนูวิ่งเองทุกคนไม่ต้องมึนหัวกับหนูทุกคนกินสาหร่ายรอไปก่อนก็ได้
เอาพี่ไม้โดดเลย
เอาเลยใช่ไหม
เฮ้ย เอาจริงเหรอพี่ไม้ เอาไปผู้เสียสละ number one
เอาจ้าโอ้
เฮ้ย
โว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดแล้ว ไหม
เฮ้ยมันทะลุประตูมิติป่ะนี่
ฮะ
อะไร เดี๋ยวก่อน เอาดี
เฮ้ยขาว
ขาวแปลว่าตายหรือรอด
ไม่จอขาวโพลน
ๆ คือตายเหรอ
โอเคไป
ไม่ตาย
เพื่อน
ไอ
ฮะ
ลาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเสียวมากอะนะแต่มันมันมันแค่จอขาวแต่มันยังไม่ผ่านอ่ะ
หรือว่าเราต้องทุกคนปางลงมาชั้น
หรือมันต้องทุกคน
เก้าสิบสี่ ก่อน
เชื่อไหมหนูจะถึงเจ็ดสิบแล้วเมื่อกี้
<laughs>
ไม่รู้ ไอ้ปางลงมากระโดดพร้อมกัน
ใจเย็นดิรอด้วย
มันขาวอย่างเดียวเลยมันไม่ใช่
อ้าวใจเย็นรอหน่อยรอหน่อย
ถ้ามันผ่านมันต้องผ่านทุกคนหรือเปล่า
เออมันทำไมมันขาวอ่ะขาวนี่จุ๊บ
เออเออเออ มันอาจจะไปต่อหรือเปล่าทุกคนแป๊บนึง
จุ๊บแจงขาวไหม
ขาว
โอเคโอเคสักครู่สักครู่
แป๊บนึงนะเจ๊แป้งรอดูก่อนนะรอดูก่อนนะรอสักครู่นะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติโดดลงไปแล้วแบบ อ้าวเราทุกคนติดบั๊ก
อ้าอ้า
<laughs> เสียง
อ้าช่วยด้วยจะตายไหม
ลงไปถึงยังอะอะไร
โลน
แล้วมันขาวโพลนอ่ะ
มาลมตีหน้าลมตีหน้า
<laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ยผ่าน
เย
วู้
้ยาฮู
แล้ว
น้องในช่องเรายังเป็นคนดีอยู่
แล้วมันต้องให้อุ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
แล้ว
อืม
อุ้ยรอดแล้ว
แล้วมันต้องให้โดดทุกคนด้วยนะโดดคนเดียวก็ไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ยสวงสวงสวรรค์ของแท้
เดี๋ยวนะ มีเด็กอยู่ที่นี่ด้วย
ไหนอะ
ไหน
นี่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 
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เออ
The Light of Before มันมี มันมีเด็กแก๊งลูกเสืออยู่ที่นี่อ่ะ
มันฆ่าแล้วป่ะดิ
ไม่ไม่ไม่ เราลองสำรวจดูก่อน
เขาเขาให้หลบในบ้านตอนสี่ทุ่มเหรอ
เฮ้ยแต่แป้งอะเคยเห็น เคยเห็นแบบว่าคนทำปกเกมนี้
อุ๊ยอุ๊ย
จะใช้ตัวนี้ด้วย
เขาบอกว่าให้อยู่ในบ้านแล้วก็ปิดไฟก่อนสี่ทุ่ม
เดี๋ยวมันจะมีไฟดับ ใช่ครับผม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่กี่โมงอะ
เออ
เออสี่ทุ่มก็น่าจะมืดปะ
เราลองเข้าไปใน
แล้วเราปิดยังไง ปิดไอสิ่งนี้ยังไงอะปิดไม่ได้อะ
อืมไม่รู้
อี ซี ป่ะไม่ก็คลิกเขาที่อื่นไม่ก็เดินถอยออกมา
โอเคสี่
เอ้ยด้วยสิ
ฉันจำได้ว่าในมันต้องมีบ้านไหนสักบ้านหนึ่งที่สามารถปลอดภัยแล้วเราอยู่ได้ แต่ว่ามันมีกองทัพเด็กหัวเกรียนอยู่นะพวกเราระวัง
งั้นเดี๋ยวเราหาของในบ้านด้วยไหม
อืม
ใครอยู่กับฉันในบ้าน
สวัสดี ฉันเอง
เธอหรือเฮ้ยฉันหลบในตู้ได้
ฉันเปิดไฟให้
ทุกคน
แล้วถ้าเกิดว่าเราอ่ะเฮ้ยฉันขอเข้าด้วยสิ
ฉันว่าต้องไปบ้านคนละหลังหรือเปล่าเพราะว่ามันหลบในตู้ได้เนี่ย
เฮ้ยมันใกล้มืดแล้วนะ
รู้ได้ไง
ฉันอยู่หลังนี้ไม่สนปิดประตูด้วย
จริงจริงจริงมันมันสภาพมันเหมือนใกล้จะมืดแล้วอะ
จริงอะต่อไปเดินสำรวจเลยไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดูครึ้มทำไมบ้านหลังนู้นละ
อาจจะไปอีกบ้านหลังนึงให้ก็ได้
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่มันมีเหมือนเป็นปราสาทอยู่ตรงมุมมุมริมริมมาเห็นปะ
เอ้ยเราไปตรงปราสาทเอ้ย
เฮ้ยมันมันความมืดเริ่มคืบคลานมาแล้วทุกคนมืดแล้ว
ไปตรงปรา รู้ได้ไงอะ
ยัง
จริงๆเนี่ยเนี่ย
โอ้
เออว่ะ
เนี่ยแสงไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยมืดแล้ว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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตก
เข้าตู้ด้วยไม่ได้เข้าบ้านอย่างเดียวเข้าตู้ด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ปิดไฟแล้วนะหมอปิดไฟแล้ว
ไม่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 
ฉันปิดแล้วเหมือนกันโหมืดตื้อๆเลยอะ
ไปแล้วหนูไปละ
ทำยังไงอะฉันปิดไฟยังไงโอ้ my god โอ้ my god เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
สวิตช์ไฟไงสวิตช์ไฟเอาไงต่ออะ
ฉันเปิดไฟฉายได้ปะ
เฮ้ยไม่มีคนมาเคาะประตูบ้านฉันอ้ามันเป็นพวกลูกเสือหัวเกรียนมันเข้ามาในบ้านฉันน่ะฉันลืมปิดไฟ
เอ้าแล้วไม่ไม่ปิดพี่ตายไหมเนี่ย
ไม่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 
ฉันนิ่งมากนะ
โอ้ my god
ฉันอยู่ในตู้แบบนิ่งสุด
มันไม่เจอฉันแต่มันยังอยู่หน้าบ้านฉันอยู่อ่ะ
มันยืนจังก้าเลยว่ะ
ใช่ทำไงอ่ะ
ๆยากจังยากจัง
เมื่อกี้เข้ามาเกือบไม่ทันนะทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
แต่มันยังไม่เช้าไงเราจะไปไหนไม่ได้เอางี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ถนนถ้าเช้าแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปตรงปราสาทนั้นกัน
เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้า
คิดว่า
เฮ้ยมันมันนึกว่าเช้ามันก็เช้าเร็ว
แล้ว
เฮ้ยเราเช้าโอ้ไม่ไปแล้วมันไปเลย
มาก
ไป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 เจอปราสาทเจอปราสาท
โอเค
เฮ้ยอยู่ตรงซาลูน
ไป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 
ปราสาทอยู่ไหนอะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนหลอน
อะไรพี่ลองหาน้ำหาอะไร
อะไรหรอ
สติจะหลุด
อุ้ยลอยเหมือนกันลอยเหมือนกัน
ไปฉันก็ด้วยคือสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหาตามบ้านอ่ะเผื่อว่ามันมีของ
นู่นนู่นนู่นหนูเห็นปราสาทแล้วมีรถอ่ะมีรถด้วยอ่ะ
ใช่ปะ
มันมีปราสาทอยู่ตรงไกลๆแต่ว่าหนูว่าอยากไปนะ
ไปดิ
เดี๋ยวหนูหนูไปเจอกันตรงรถก็ได้หนูหาของกินก่อน
อันนั้นใครอะใครที่เดินออกมาจากบ้านอะ
ฉันเองมั้ง
ฉันมั้ง
ฉัน
ถ้าฉันจะ
มั้ง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันหลอนแล้วเนี่ย
แต่ก็หลอนเหมือนกัน
สวยละ
กำลังจะตาย
ถ้าหลอนแบบนี้ไม่ดีแน่เออตาย
ทุกคน อ่าตัดแตะพระ
โอ้ตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
ฉันว่าจังหวะนี้เราต้องหาไปหาปราสาท
โอ
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะแป้งเคยเล่นอ่ะ
้
backroom ด่านเนี้ยใน Roblox อ่ะถ้าเราเข้าไปในปราสาทมันจะมีบอสใช่ปะจำได้ปะ
โอเค อ่ะแต่เข้าใจแล้วก็คือเราจะต้องแบบว่าเข้าไปที่บ้านเพื่อฟาร์มของด้วยพี่รอตอนกลางคืน
อืม
ถ้าสมมติว่าตอนกลางคืนน่ะเมฆมันจะเปลี่ยนแบบว่าเร็วมาก มันจะ
อย่าลองไปที่รถดิฉันว่าที่รถมีของ
อืม
มีเพลงด้วย
หลังรถอะ
โอ้เต็มเลยนะแซลมอน
โอ้โอ้หลังรถโอ้ยน้ำเต็มเลยโอ้โหถ้าเมื่อกี้เจอนะ
จุ๊บแจงเก็บอีกไม่ได้เหรอ
มีเป็นล้านชิ้นอะ
โอ้ยอยากได้อะหูฉันเกือบถึงว่าเอาดีๆนะคืออีกนิดเดียวฉันฉันรอดแล้ว
อยากกินน่ะ โอ้แย่อะ
จาก
จอกินคนเดียวอะน่าเกลียด
เออ
อ้าวแล้วตายทำไมอ่ะ
เออ อ้าว
<laughs>
บูลลี่จี้เพื่อน
บูริจี้นะ
มืดแล้ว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 
โอเค
อ๋อมืดก็คือมันจะมีเงาอ่ะคืบคลาน
เงาเงามันจะคลืบ
แล้วแล้วแป้งก็ต้องพบกับความเศร้าเพราะว่าตอนนี้เถ้าแก่น้อยหมด
พี่แจงเร็วเลยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
เร็วเลยปิดไฟด้วยโอ้โหมืดมากมืดสุดไม่เห็น
อ้าว
เอา
หรือเปิดไฟเอาไว้แล้วดูก็ได้มั้งให้มันเดินเข้าบ้านมาแต่ว่าหลบอ่ะ
อะไรเลยอะ
แล้วจอไม่หลบเหรอ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอผีอะมันจะลดค่าสติเรานะแบบลดเลย
แต่พี่แจงมันได้น้ำแอลมอนมายี่สิบกว่าขวดอ่ะ
โอ้โหก็เยอะเกินไง
เฮ้ย เรามุมมองนี้เราเห็นผีได้
มันมาไหม
ยังไม่เห็น
ไม่เห็น
ยัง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 
มายัง
คือพี่ไมค์ก็ตายหนูก็ตายเจ๊แป้งก็ตายพี่แจงรอด
ตายกันหมด
เหลือ
คนเดียวอีกแล้ว
เลยเหรอ
แค่ jubjangch คนเดียวใช่
อีกแล้วอาเกนจุ๊บแจงสวาย
พี่ทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
ไม่ได้อยากทำแต่ว่าไปวิ่งไม่ทัน
เฮ้ย Oh my gosh Oh my gosh เช้ายัง
ยัง
นี่ทำไมไม่เข้ามาเลยวะ
เขาแจ้งปิดไฟอ่ะ
อ้าวเหรอ
เช้ายังใกล้ละใกล้ละ
ลูกเสือหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ใกล้ละพระอาทิตย์มาละ ไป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 
ลูกเสือน่ากลัวปะ
ลองดูดิดิ
เออเป็นเหมือนคล้ายๆตัวเอลฟ์สี่ตัวเดินกรูเข้ามา
จุ๊บแจงต้องลองเปิดไฟ
เราเดินตรงไปเลย
โหโคตรไกลอ่ะพี่
เออเห็นแต่เงา
เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปที่หลังรถมันจะพาไปที่ปราสาทเร็วขึ้นครับ
อ้าว
ฮะเอางั้นเหรอ
แค่พาไปส่งใกล้ๆแต่เร็วขึ้นน้องบอก
โอ้ยแจ้งเหนื่อยแป๊บนึงนะ <chuckles>
เดี๋ยวรอให้พี่พี่ jubjangch ลองไปดูครับผมตอนนี้พี่ jubjangch คือ number one ในการโอ้โหแล้ว jubjangch บอกว่าเดินไปไม่เร็วกว่าหรอ
เดินไปแล้วหลบเอาก็อาจจะเร็วกว่าก็ได้นะ
แต่มันจะขึ้นหลังรถได้จริงๆหรอหรือน้องแกล้ง
ไม่แน่
ลองลองไปกด F ที่รถดู
ถ้าน้องแกล้งแบนเลยนะอุ้ย
ได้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 เดี๋ยวดูเตรียมเลย
หยอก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 ไปเถอะไหนอะหลังรถคือขึ้นไปอย่างเงี้ยหรอ
อุ้ย มันออกจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไง
อันนี้คือ
ไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เย
เฮ้ยน้องไม่แกล้ง
เฮ้
วู
ย
้
ว่ะ
้
วู้
น้องได้รับยศ
อวยยศน้องเลยบุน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 
ยศ เด็กดี
บุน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 เอาแล้วมันไปทางไหนอะมันไปคนละทางปะเนี่ย
ฮะ ตายไง
บุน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 
เจอหมดนะ
บุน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 เฮ้ยน้องเด็กดีมากอ่ะขอบคุณครับน้องเอ่อกาโม่นะคะ บึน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  มันจะมาส่งที่ใกล้ๆประมาณนี้น้องบอก
พี่ พี่
อะไร
จ้ะ
งานเข้าว่ะ
มืด
มืดทำไงอะ
เฮ้ย
ตุ๊กแจงไปหาบ้านสิอ้าวชิป
เฮ้ยไอ้อยู่อยู่ตรงนี้น่าจะได้นะพี่ว่า
อืม
ลองนิ่งไหมลองเงียบ
อืมรู้
นิ่งก่อนนิ่งก่อนเงียบก่อน
ลองไม่หายใจไม่หายใจจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวแดงมันมีตาแดงเดินมาจอ
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นอะไรล่ะอยู่ในรถมืดขนาดนี้ไม่มีใครเห็น
อุ้ยเห็นเห็นเห็นตาในรถปะ
เห็นดิ
เห็นตานอกรถปะ
มันไม่เห็นแจมันเข้ามาไม่ได้พี่ มันทำอะไรแจไม่ได้
มันทำอะไรไม่รู้มันดังกึกกัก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 
กินน้ำหรือเปล่าไปเก็บกระป๋องที่พี่กินเหลือตามพื้นหรือเปล่ามันเป็นคนเก็บขยะแหละ
ไม่ไม่แน่ใจ
<laughs> ไอ้พวกคิดในแง่ดี
บรรยากาศดูหลอนมากเลยคือ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังมีหมด
ใช่หรอ
ใช่ มันลุมกรูเลย
ฉันไม่เห็นได้เลย
พี่มันเปิดประตูรถแจงอะ
ดึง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 
พี่แป้ง
อ้าว
แจงตาย
ใช่หรอ
โธ่ไอ้จอ
อ้าว
ก็มันมืดพอดีอะ ไปวิ่ง
โอเคไป
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไม่สนไม่สนไม่สน จะวิ่งมาบ้านอีกหลังแล้วเนี่ย
เนี่ยฉันเองหวัดดี
เอ้าบ้านใครวะ
พี่แจไม่เคลื่อนพี่แจไม่เคลื่อน
ขึ้นแล้ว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 
ไอ้ยขึ้นแล้ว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 ขึ้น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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหลบใต้เตียงเลยเร็ว
ขึ้นจริง ขึ้นจริง
ฮึบ
ไอ้ปาฉันเข้าไม่ได้
ทำไมเจอดีๆเร็วๆ
มาปิดประตูให้หน่อยปิดประตูให้หน่อย
เฮ้ย น่ากลัว
พี่แจฉันมองไม่เห็น
แป๊บนึงฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกันแกยืนเฉยๆยืนนิ่งๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่มีไฟฉายแล้ว
โอเค พี่แป้งปิดไฟยังคะปิดแล้วค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่บนเตียงหรือเปล่า
แต่ฉันว่ารถอะน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนก็คือเรานั่งรถเข้าไป
ฉันรู้สึก ว่าฉันหลอนแล้วฉันกำลังจะตาย
ไอ้ปาไปหาน้ำดิไม่มีเอา
อ้าวตายปางตายไปแล้ว
โอเคฉันกินน้ำแล้ว
ตายแล้ว
มีน้ำอยู่
ฉันไม่มีน้ำแอลแลมอนละเลย ใครมีน้ำแอลเลมอนมั่ง
นั่นน่ะพี่เจมันเจอรถอะ
ฉันเห็นรถแล้ว
ข้างหน้าฉันมีใครมีแอลมอนไหม
มีรถนะ
พี่ไหม เอ้ยรถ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 
ฮะ
ฉันหิวน้ำมากตอนนี้ฉันแบบ ฉันกลายเป็นคนที่หิวน้ำอะ
ที่รถมีน้ำแอลมอนด์แล้วใครอยู่กับฉันไหมไม่มีเลยเหรอ ฉันเก็บไปก่อนแล้วกันนะ
ลองให้ลองขึ้นรถไปพร้อมๆกันทุกคนดูไหม
เอาขึ้นมาขึ้นมาใครอยู่รถอ่ะ
ไม่มีใครอยู่กับฉันเลยสรุป
ซาเร
ไปไปไปเกาะไว้
ไปนะ
เอ้า
ไม่ใช่
รถอะ
ไปได้ทีละคนเหรอ
ไอ้จอ ไอ้
ตกมาเลย
อะไรเรา
ไปได้ทีละคนปะ
เออคันหนึ่งคนหนึ่งเหรอเงี้ย
โอ้ my god ฉันตายแล้วฉันตายฉันอยู่น้ำตาย โอ้
จริงๆด่านนี้ก็
ชีวิตทำไมมันยาก
อ้าว
ท้าทายเหมือนกันนะ
จังอ่ะ
บรึนบรึนบรึน
ฉันว่าฉันหวังพึ่งพี่ไม้คนเดียวแล้วดูมีอนาคตสุดอะ
เฮ้ย นั่นจอแล้วนะ
เบลิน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 
โอ้โหฉันเล่นมาให้ขนาด
จุ๊บแจงก็หวังพึ่งได้อยู่แต่ว่าจุ๊บแจงอะโดนเตะออกจากรถไงขนาดรถยังไม่รับจุ๊บแจงคิดสภาพ เฮ้ยพี่ไม้มันสัก ปราสาทมันอยู่บนสกายอะ
มันใกล้มากเลยนะ
ใช่ปะ
ใช่
อาจจะต้องมีอะไรปีนขึ้นไปหรือเปล่าพี่ไม้
ไปกินก่อน
เฮ้ยพี่ไม้มาสิ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่บนเมฆนี่
ใช่
มันน่าจะปีนขึ้นไปได้นะพี่ ขอดู
ต้องมีบ้านข้างล่างมันแน่เลย
ไม่ได้มันน่าจะมีจุดวาร์ป
ผมต้องหาน้ำแอลมอนด์สำรองก่อน
เหลือมีบันไดให้ขึ้น
ค่ะแต่หนูต้องเตรียมตัวสอบเข้ามสี่
เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
มืดมืดมืดพี่ไม้ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
โอ้ยมืดเร็ว
โอ้ my god
พี่แจ้งเข้าบ้านเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน
มันได้เข้าบ้านเดี๋ยวเข้าตู้ด้วย
ยังได้เข้าบ้านมานี่
เข้าแล้วพี่
อ้าว
โอเคโอเค
แล้วใครไม่ปิดไฟอ่ะพี่ไม้นี่
ปิดแล้วปิดแล้วแต่ว่าคนดูมันจะเห็นไม่ปิด
ไม่นะปกติหนูก็เห็นปิดนะ
มันที่มันบั๊ก
สว่างยัง
ยังยัง
หรือว่านั่งรถในทุกๆเช้าเพื่อให้มันไปส่งหรือเปล่า
เอาจริงๆมันก็ได้นะแต่ว่า รถมันไม่ได้มีทุกอันไง
เฮ้ยแต่เหมือนพี่ไม้จะถึงแล้วนะ
ใช่ฉัน
พี่ไม้พี่ไม้คือความหวัง
ฉันเชื่อว่านายจะรอด
เข้า
เพราะมันมีเก๊ะแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มีมีบางบ้านมันมีถ้ามีก็จะมีเจอน้ำ
อ้าวฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะฉันไม่เคยไปบ้านตรงนั้นเลยนี่หว่า
ใช่บางบ้านมันก็ไม่มี
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้หนูเห็นใต้บ้านใต้ปราสาทมันมีเชือกเมื่อกี้ใช่ปะ
ไม่เห็น
มันมีจุดแหลมเปียวเห็นปะเห็นปะ
มีมีมีพี่ไม้
รอโอเคเดี๋ยวรออีกคืนนึงได้ไหม
เฮ้ยไปได้เลยไปได้เลยฉันว่า
ไปเลย
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเช้ามาเองไปเลย
ไปเลยเหรอ
นั่นไงนั่นไงเห็นนะมันมีอยู่ เฮ้ย
ไหนอ่ะ
ทันมั้ยนี่
มืดหรือยังอะมืดแล้วอะ
เออเข้าเข้าบ้านเข้า
ยังมั่ง
ไอ้ปัง
เข้าไปไปหาของอีกหน่อยขอหาของหน่อย
อะไรก็มันตื่นเต้นน่ะ
เดี๋ยวไปอีกอันนึงก็ได้อีกอันนึงก็ได้
โอ้ไม่มี เอาปลอดภัยก็รออีกคืนนึง มีเชือกเลยเหรอไม่เห็นมีเชือกเลยเหรอ
มีมีมีใต้ปราสาท
มีมันไปแบบนิดนึงอะ
นิดนึงเหรอ
จริงเหรอ
มันแวบเลยอะแวบเชือกเมื่อกี้หนูดูอ่ะพี่ไม้ลองเดินไปดูหน้าบ้านให้หน่อยเดี๋ยวจะแป้งดู
มี
มันยังไม่มืดยังไม่มืด
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ขอปิดไฟก่อน
ทำไมแจงหล่อนนะแจงกินน้ำแล้วนะ เอ้า
อ้าว
อ้าว
แจงตาย
จอตายไปแล้ว
แต่แจงกินน้ำแล้วนะเมื่อกี้
อ๋อมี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  ตรงใต้พี่ไม้ตรงใต้เลยใต้ล่างสุดอะ
คือฉันไม่ฉันน่ะไม่เห็น
ฉันเห็นฉันเห็น
เออวิ่งไปพี่ไม้หนูเห็นมันแบบแวบๆอะ
ไปเลยไหมล่ะ หรือเสี่ยง
ลองไหมล่ะ
รอดีกว่าเอาอีกสักคืนนึง พี่ไม้มีน้ำแอลมอนด์อยู่ใช่ปะ
มี
อ่า
พี่ไม้มีอยู่ขวดหนึ่ง
เมื่อกี้แจงเข้าบ้านแจงกินน้ำแอลมอนด์ไปแล้วนะแล้วแจงเข้าบ้านแล้วแจงก็ตาย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เนี่ยมืดแล้วมืดแล้วพี่เข้าตู้ไปเลย
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
เอาแล้วพี่ไม้ไม่ปิดไฟเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ยังปิดแล้ว
โอเค ไอ้ลูกเสือหาเราไม่เจอหรอกวันเนี้ย
อืมมืดขนาดนี้
เหลือแอลมอนด์สำรองอีกหนึ่งป่องพอดี
โอเค
นายนี่มันสุดยอดจริงๆ
อืม
เฮ้ย
มนุษย์ไม้ ฉันขอชื่นชมนายด้วยใจจริง
ระดับ
วันนี้กินอะไรดีคะทุกคนช่วยคิดเมนูอาหารในตอนเย็นหน่อยสิ
เทพสุด
จ้า
หูพี่ไม้มันดูเหมือนใกล้นะแต่มันไกลมากเลยอะ
เออ
เพื่อนเดินตรงถนนดีเออ
นี่มันเมฆหรือขนมเปียกปูน
กินข้าวมันไก่ค่ะ แกงส้ม กินอะไรอีกอะ
อะไรพี่ไม้
กินสลัดผัก
พี่ไม้นิดเดียวพี่ไม่มี
ไปอยู่
กุ้งผัดฉ่าต้มยำชาบู
ช็อกโกแลตบาร์เหรอ
วิ่งได้แค่นี้
จังหวะชีวิตไปเลย
เย้แล้วแล้วนายปีนเหรอ
โอ้ย ปีนแล้ว
แล้วนายปีนเหรอ
วู
วู้
้
เออ
โอ้ยฉันวาย
อุ้ยตาย
เฮ้ยเหมือนเลยอะที่เราที่เราเจอ
โอ้ย
Seeker จำได้ปะใน
ที่เราสู้บอสนี่
จำได้
Roblox อะ
สู้ไงอะ
แต่เราเราเราไม่น่าเจอ
ไม่รู้
Seeker นี้นะ
ไม่ฉันว่ามันไม่น่าจะมี monster นะหรือเปล่า
อืม ไม่น่าจะอีกแล้วเหรอ
ถ้ามันไม่มีของแล้วเราก็เดินไปเลยปะ
เข้าไม่ได้
เอาไม่ได้เฉยเลย
เหมือนเราจะต้องเอากล่องมาใส่วงปะ
เออเออลองดูดิอ๋อนี่ไงนี่ไงขยับได้นี่ขยับได้ดึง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 ลองดูไหมเอ๊ะอันนี้มันเป็นรูปกลมๆกับดาวอ๋อทุกคนมันมีสัญลักษณ์อยู่ตามกล่อง
อะไรอะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจะเอาดาวไปใส่เอง
มันแล้วฉันจะทำยังไงมันติดขอบเนี่ยดึงดึง
โดดใส่ไหมโดดใส่นี่คือรูปอะไรอะ
เฮ้ย นี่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 
ดาวแล้วดาวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันของฉันนั่นมันของฉัน
อ้าว
ออกไปแกไม่มีสแกไม่มีสี่เหลี่ยมคุมมัน
มันมีดาวอื่นด้วยเหรออ๋อดาวอยู่นู่น
มี เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อะ
มันเป็น puzzle เออ
อ๋อนี่ไม่ได้
นี่ของฉันนี่ของฉันอย่าอย่ามาอย่ามา
เลี้ยงเหมือนลูกเลยตอนเนี้ย เตะไป
ไม่แล้วทำไมหนูไม่มีบ้างอะ
อะไรอ่ะ
หนูไม่เห็นมีแท่นนั่นน่ะเอ้ยแท่นมันอยู่ในนี่นี่นะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่แท่นดาวอยู่ในนี่เข้าไปเอาไงอะ
หรือว่าเราต้องใช้ใช้อันนี้กระโดดปะใช้กระโดดเพื่อเพื่อข้ามไปปะ
คน
อ๋อถ้าถูกแล้วมาวงมันจะเป็นสีเขียวปะ
น่าจะนะ
แล้วถ้าเอาออกอะ
ดูดิก็เขียวอยู่นี่หว่า
อ๋อหรือว่าใช้ซ้ำได้
ถ้าเกิดว่าเราเอาวงกลมๆมากระโดดตรงนี้ได้ไหมมันมีแท่นข้างในด้วยอ่ะทุกคน
มันใช้ซ้ำได้เจ๊แป้ง
ได้เหรอ
นี่มันเขียวแล้วเนี่ยมันใช้ซ้ำได้
นี่นี่นี่ข้างในมันมีสัญลักษณ์
ข้างในมันก็เขียวนะ
เราต้องออกมาไหม
เข้าไม่ได้พี่ ตอนนี้ไม่ได้
โอเค ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นแค่กล่องเก็บของ แล้วทำไมสี่เหลี่ยมมันแหงนออกมาแบบเนี้ย ดึง วงกลมอะวงกลมไปไหนอะ
อยู่นี่ กำลังเขี่ยอยู่
เร็ว ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ทันเวลา มันประตูมันจะไม่เปิด
มีเวลาซะด้วย
กดดันไปอีก
<laughs> เวลาในใจ เวลาในใจของเรา
เวลาเวลานี้เวลานี้ใครเป็นคนคิดขึ้นมาหรือ
โอเค
ฉันเอง
เสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองแทง
แล้วนายเล่นดาวทำไมอะพี่ไม้
ฮะ
เอาหน้าจุ่มลงไปแล้วมันไม่ได้อ่ะทุกคนมันไม่เห็นได้เลยดูเนี่ยได้เดี๋ยวตรงไหนตรงนี้หรือเปล่า
ฉันอยู่นี้
มีดาวดาวปกติไหมดาวปกติอะ
ท้ายสุดเลย อยู่นี่จ้า
ไม่แล้วดาวปกติออกไปไหนอะ
นี่ดาวปกติอยู่นี่ ดึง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 
แล้วใครออกมาอะเมื่อกี้แจงใส่ไปแล้ว
อันเองฉันจะ
ไม่รู้
reuse มันอะ
มันรียุไม่ได้หรอกเฮ้ย
เฮ้ยปลดแล้ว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 พี่
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
พี่ไปก่อนเลย
หนูเองหนูเองหนูเองหยุดหยุด
เจออิดอ่ะ
ปัง
อ่านก่อนอ่านก่อนทุกคนมันมีอ่าน
เฮ้ยอะไรอะ
It only attack when you can't see him
อ้า
อุ้ย
มันปิดแล้ว
Watch your back เขาจะไม่ทำร้ายเรา ถ้าคุณไม่มองเขา
ใช่เหรอ ถ้าเราไม่อะไรนะ
แต่ระวังหลังให้ให้ดี ไม่ทำร้ายเรา ถ้าเขาไม่มองเขาอะ
อ่ะพี่ลองอ่าน
โอเค You can't see him. Watch your back. พยายามดูหลังให้ดีๆนะ ฉันว่ามันเหมือนไอ้นี่แน่เลยอะที่แบบ มันจะตามไหม
เอส ซี พีตูดเหรอ
จะตามเราไหม
มันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตาม
แล้วนี้เราต้องทำอะไรอะ
หนูว่าเราอาจจะต้องเดินขึ้นข้างบนหรือเปล่า
พยายามหาทางออกเพื่อน เพราะอันนี้มันเป็นสวนสนุก
เฮ้ย
อ้า
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
มันหายไปแล้ว
เขาไปไหนแล้วอะ
มันหายไปอ้าย
อ้าวหอ
อ่านี่ไงของจริง
มืดตึ๊บ
แล้วไม่มีด้วยนะพูดตรงๆไม่มีด้วยนะ
อืมได้ยินเสียงเหมือนเลอด้วย
แล้วก็พูดตามความจริงเลยว่าไม่มีไฟฉายด้วยนะ
ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยเอ้ยมันมี
เอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรอะ
ตู้เกม
เฮ้ยปังปังปังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังใคร
หลังแกนั่นแหละ
เฮ้ย
วิ่งดิครับ รออะไรอะไฟฉายพี่แป้งมีไฟฉาย
ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
ไม่มี
อย่านะเฮ้ยฉันเห็นขวดอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้มันมีเสียงอะ
หลังหลังเจ๊แป้งหลัง
พี่ตรงนี้มันมีรถไฟ
เฮ้ย
ตรงนี้มีรถไฟ
เฮ้ย
มันกดตู้เล่นอยู่มันกดตู้เล่นอยู่
พยายามดูหลังให้ดีๆอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวเรา
เหมือนเรามองไปมันมันก็หาย
เฮ้ยมันมี puzzle ป้าอยู่ตรงกลางอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้ามองถ้ามองมันมันตัวมันจะหาย
อุ๊ย ทำไมภาพฉันเบลออะหรือเธอไม่ชัดเจน
ชัดเจนแน่
ข้างหลังข้างหลังว้าว ขึ้นรถไฟได้ไหม
ไม่ได้
โอ้มันมีเวลานับอยู่อ่ะ
เราต้องกี่นาทีอะ
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวนะฉันดูก่อน
โอ้ย
เอา
มันหายไปแล้วพี่ พี่ไม้อยากกินนะน้ำแดงอ่ะ
ของแล้วนะ
อ๋อไม่
มันมาพี่ไม้มันมา มันมาพี่ไม้
ไม่ไม่ใช่พี่นั่นมันนานาซาเออ
โอ้ ย
พี่ตายไปแล้วพี่ตายตรงนั้นแหละ
โอ้ my god
เฮ้ยพี่แป้ง
โอเคฉันดูมันอยู่
เฮ้ยแป้ง แป้งขึ้นขึ้นรถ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 ไฟรถไฟ
รถไฟมาพี่แป้งรถไฟมา
ไหนอะฉันไม่เห็นขึ้นได้เลย
กด F ได้ไหม
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เออ
อุ๊ย
มันปิดปิดเรียกอยู่บึนบึนโอ
เย้โอ้
้
โอ้
โอ้ my
โอ้โห
โอ้โห
gosh เฮ้ยเราพักไว้เท่านี้ดีกว่าไหมเพื่อนฉันว่า
Oh my gosh
ได้
มัน
อืม
มันมันจะไกลเกินไปนะสำหรับพวกเรา
จากสวนสนุกกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยซอมซ่อ
ก็ดีนะ
ฉันเห็นด้วยนะ
ฉันกลัวมากเลยขี้แทบเล็ด
โอเค
<laughs>
โอเคค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าวันนี้นะคะเราเล่นมาน่าจะประมาณหกด่านเจ็ดด่านได้แล้วมั้งเพราะว่าใน Backroom เนี่ยมันมีด่านเป็นแบบสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเรือชอบขึ้นลิฟต์
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ มันมีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วแป้งคิดว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไลฟ์ในครั้งหน้าแล้วกันนะสำหรับการไลฟ์ Backroom Escape the Backroom ในวันนี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบ ย
บ๊ายบาย